เราไปกันที่ศุกร์เสาร์และอาทิตย์บ้างกับละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของค่ายดีวันทีวีโดยผู้จัดพี่น้องพรสุดาเรื่องนี้ครับ เมียจำเป็น ทำไมถึงจำเป็นเอาไปดูกันว่าทำไมต้องจำเป็น
ตะวันขัดส้วมเสร็จหรือยัง
คนนี้เขาชื่อตะวันนะลูกนะ เป็นแม่บ้านออนไลน์
ประเดิมต้นศักราชกับละครเมียจำเป็น ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายดีวันทีวีโดยผู้จัดน้องพรสุดาที่ต้องบอกว่าครบทุกรส
ในช่วงแรกเนี่ยเราจะได้ดูแบบดูไปยิ้มไปอมยิ้มไปอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีตะลงป้องชึ่งอะไรเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกลับมาเป็นดราม่าในช่วงหลัง
การโคจรมาแสดงร่วมกันครั้งแรกของพระนางไม้วฤษฏิ์พายรินรดา กับการพลิก character มาแสดงคอมเมดี้ครั้งแรกของทั้งคู่ ในเคมีที่เข้ากันเข้ากัน
ก็รับจ้างทำความสะอาดจนวันหนึ่งต้องมาแต่งงานกับเขาเพราะว่าเราต้องเอาเงินไปรักษาแม่ ก็คนดูจะได้เห็นความกะล่อนของตัวนางเอก
character ของโตมอนเป็นผู้ชายติดละคร เอาแต่ใจสูงมากมากๆ เป็นลูกคุณหนูนะครับ ลูกแง่
และกระแสที่ทั้งคู่เตรียมน้อมรับ
เรื่องราวคือจะบอกว่าโตมอนเป็นผู้ถูกกระทำครับเพราะเขามาหลอก
ไม่ใช่เลยค่ะ ทุกคนต้องรอดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหนูนั่นแหละเป็นคนที่ถูกกระทำทั้งหมดเลย
ไปดูกันเองดีกว่าแล้วก็ด่าผมน้อยๆหน่อยแล้วกันเรื่องเนี้ย
นี่คือสถานแห่งบ้านทราย
พอได้แล้ว
ศุกร์ที่ 22 มกราคมนี้เสนอเป็นตอนแรก
ฝากละครเมียจำเป็นไว้ด้วยนะคะ รับรองเลยว่าสนุกสนานครบรสค่ะ ช่วงต้นปีนะคะ
คุณสมบัติหนูพร้อมมาก ที่จะมารับตำแหน่งเมียจำเป็น
เรื่องนี้สุดขั้วเลยครับ ใช้คำนี้
ทุกเรื่องก็เตรียมชมกันได้เลยนะคะ